โปรโมชั่นซื้อ 1 แถม 1 ไม่ต้องโอนนะคะ เปลี่ยนผมร่วง ผมแห้ง ผมเสีย ผมแตกปลาย ผมชี้ฟู ให้กลายเป็นผมสวยง่ายๆ ด้วยคู่นี้เลยค่ะ ยาสระบวกกับตัวเคราตินนะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นสารสกัดชั้นนำนะคะนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเลย เป็นนวัตกรรมนะคะที่สระแล้วผมสวยได้เลยค่ะนะคะสำหรับตัวนี้เป็นสารสกัดจากตัวน้ำมันดอกซูบากิใช้ดีมีแต่ลูกค้าติดใจ ส่วนตัวนี้นะคะเป็นตัวเคราตินยอดขายอันดับหนึ่งของทางร้านนะคะลูกค้าหมักแล้วผมนุ่มผมนิ่มผมหอมมากๆ และสารสกัดจากตัวน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นตัวนี้ ยังเป็นตัวนะคะที่ดีท็อกเส้นผมดีท็อกสารเคมีได้ดีมากๆเลยนะคะ1กระปุกแบบนี้เป็นไซส์500 กรัมลูกค้าเวลาหมักให้ติดหนังศีรษะได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้ไม่จำเป็นต้องไปอบไอน้ำค่ะนะคะ ผมเก่าจะร่วงน้อยลงและผมใหม่จะเกิดใหม่ลูกค้าดูนะคะ เส้นผมเล็กๆแบบนี้เต็มไปหมดเลยนะคะ หลังจากที่ลูกค้าใช้ตัวนี้เป็นประจำเนาะตัวนี้ค่ะรากผมหนังศีรษะแข็งแรง และยังช่วยชะลอการเกิดหงอก เปิดมาแบบนี้กลิ่นก็หอมตีหน้าขึ้นมาเลยค่ะ ทุกคนอันนี้หอมมากๆจริงๆนะคะ หอมมากแล้วผมนุ่มผมนิ่มสุดๆเลยค่ะ จะรู้สึกว่าหนังศีรษะสบายขึ้นหลังจากที่หมักด้วยตัวนี้ เพราะผมจะนิ่มมากลูกค้านะคะ ผมที่ปลายแห้งปลายเสียปลายช็อตหรือผมที่ผ่านการดัดยืดย้อมหรือผ่านเคมี จะเป็นตัวดีท็อกสารเคมีที่เส้นผมได้ด้วยค่ะนะคะสำหรับตัวนี้เนาะ1กระปุกแบบนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเซ็ตคู่แบบนี้เลย ราคาทั้งเซ็ต 1,590 บาทสำหรับโปรโมชั่นนี้ให้ลูกค้าไปลอง ในราคาพิเศษเพียงแค่ 590 บาท และไม่ต้องโอนเงินนะคะ แม่คนไหนที่สนใจค่ะ แจ้งแค่ชื่อที่อยู่เบอร์โทรจัดส่งฟรีค่ะ